สวัสดีครับ ผมรัฐ RAT_THAI Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ แถวสถานีรถไฟ แห่งหนึ่งนะ ในจังหวัดอุดร นะครับ ก็ พยายามมาสำรวจนะครับ พื้นที่ ดูว่า มันเคยอาจจะเป็นเส้นทางเข้า สถานีรถไฟหรือเปล่านะครับ ก็พอดีด้านหน้านะ มีทางรถไฟอยู่นะครับแล้วผมก็เห็นมี ใน Google Map นะ ตรงนี้เขาจะมีเป็นเหมือนเส้นทางเข้านะ แต่ อันที่จริงเนี่ยมัน ไม่สามารถเอารถยนต์ เข้าไป ตรงสถานีด้านในได้แล้วนะครับ แต่ว่า ทางเดินเท้าเนี่ย หรือรถจักรยานยนต์เนี่ยยังพอเข้าได้นะ คาดว่า อดีตน่าจะเคยเป็น ทางเข้า ตัว อดีต ที่หยุดรถน้ำสวยนะครับ หรือ สถานี รถไฟนาผู้ หรือ สถานีรถไฟนาผู้ในปัจจุบันนะครับ คือ ที่คาดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า ปกติทางเข้าของสถานีรถไฟในสมัยเก่าจะเป็นทางแบบนี้ครับเป็นทางดิน แล้วก็จะมี เศษก้อนหินหรือดินแดงอย่างเงี้ยนะครับ บริเวณทางนะ แล้วก็เส้นทางนี้ มัน ถูกตัดไปที่ตัวสถานีนะครับ สถานี นาผู้เนี่ย สมัย ก่อนเนี่ย แต่เดิมเริ่มสร้างน่าจะสักปีพ.ศ. 2586-87 นะ 2486 2487 เดิมใช้ชื่อว่าที่หยุดรถนะครับ ยังเป็นที่หยุดรถนะ ในสมัยนั้นคือ ใช้ชื่อว่าน้ำสวยนะครับ หรืออาจจะสลวยนะครับ เพราะว่าสอเสือรอเรือ วอแหวนยอยักษ์นะ ตัวนี้ครับ เขียนแบบนี้นะครับ ก่อนที่จะมีการลงบัญชีรายชื่อนะครับ ในประกาศของรถไฟเนี่ย 17 สิงหาคม 24ถ้าจำผิดขออภัยนะครับ 2487 นะครับ 2487 นะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนชื่อนะครับ เป็นที่หยุดรถ นาผู้นะครับ ผู้นี่สะกดด้วยพอสำเภาสระอู ไม่เอกนะ เมื่อลงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2488 อีกทีหนึ่ง เพื่อให้คล้องจองกับ ที่ตั้งนะครับ ตำบลที่ตั้งนะครับ โดยผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นของ กรมศิลปากรนะครับ แต่ว่าก็ยังสะกดผิดนะ ถ้าเทียบกับปัจจุบันที่เราใช้เป็น ตัวพอพานสระอูไม่เอกนะครับ อักษรย่อตอนนั้นก็คือ พอสำเภานะครับเว้นวรรคสระอู นะครับ แล้วก็จุดนะครับ เป็นที่หยุดรถนะครับก่อนที่จะยกระดับขึ้นเป็น ตัว สถานีนาผู้ แล้วก็ถูก ลดระดับลงอีกครั้งหนึ่งเป็น ที่หยุดรถนะครับแล้วก็ยกเลิกการใช้งานไป นะครับแล้วก็ มาเปิดสถานีใหม่นะครับเมื่อ วันที่ 16 มีนา 2558 นะครับเป็นสถานีรถไฟ นาผู้นะครับประมาณนี้นะครับเมื่อปี 58 นะครับโดยช่วงเปิดเนี่ยก็จะมีขบวนรถท้องถิ่น 2 ขบวนนะครับ ที่จอดรับส่งผู้โดยสารนะครับมีขบวนรถเร็ว 133 134 นะครับและในช่วงแรกๆที่เปิด การใช้งานเนี่ยก็มีขบวนรถด่วนนะครับที่ 69 และ 70 นะครับจอดรับส่งด้วย ก็จะลดลงเหลือเป็นรถเร็วแล้วครับ ปัจจุบันก็เหลือแค่2ขบวนครับเป็น ขบวน415แล้วก็ขบวน418เท่านั้นนะครับ ที่หยุดรับส่ง เนี่ย ถ้าเดินตามทางนี้จะเห็นว่ามันยังมี เศษหินนะครับเศษก้อนหินต่างๆที่บอกไว้ว่าสมัยก่อนเป็นเส้นทางนะ เนี่ยตัดไปทางนี้เลยนะครับจะเห็นเหมือนมีรอย เหมือนรถล้อนะครับสมัย เก่าๆเป็นร่องเป็นทางอยู่นะครับประมาณนี้ ก็คาดว่าน่าจะเป็นทางเดิม ทางเข้าเดิมในสมัยนั้นนะครับ ส่วนทางใหม่เนี่ยที่เขาตัดมาจากอีกถนนเส้นหนึ่งเนี่ยผมว่าน่าจะทำมาใหม่นะ ที่ลาดปูนลงไปด้วย เนี่ยครับ เดี๋ยวจะเข้าไปที่ตัว สถานี นาผู้ ส่วนสถานีน่าจะถูกยกเลิกน่าจะราวๆปี ผมจำไม่ผิดน่าจะ หลังปีพ.ศ. 2517 นะครับเป็นสถานีสุดท้ายในเส้นทางอุดรหนองคายนะ ที่ถูกยกเลิก นะครับออกจากอุดรมาก็จะเป็นสถานี หนองตูมนะครับมาแล้วก็เป็นสถานีบ้านขาวเป็นที่อยู่รถน้ำสวย แล้วก็เป็นสถานีรถไฟนาไหม สถานีรถไฟหนองสองห้อง สถานีรถไฟหนองคายนะครับตั้งแต่แรกๆเนาะ ส่วนสถานีน้ำสวย โทษทีครับที่หยุดรถน้ำสวยกับสถานีรถไฟนาไหมเนี่ยมีการเปลี่ยนชื่อพร้อมกันเลย ครับลงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2488 สถานีนาไหมเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นสถานีรถไฟหนองบัวเงิน ส่วนที่หยุดรถ น้ำสวยตรงนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็นที่หยุดรถนาผู้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดสถานีนี้น่าจะเป็นสถานี สุดท้ายนะ ลำดับสุดท้ายที่ถูกยกเลิกไปนะครับหลังจากมีการยกเลิก การใช้งานสถานีรถไฟ นาผู้นะครับ สถานีรถไฟบ้านขาว สถานีรถไฟ หนองบัวเงินเนี่ยก็มีการสร้างที่หยุดรถ คอกช้างนะไปทางด้านทิศเหนือด้านนี้อีก เหตุผลไม่แน่ใจทำไมถึงได้ไปสร้างที่หยุดรถคอกช้างนะแต่อันนี้ผมแค่สันนิษฐานนะครับ ตรงข้ามกับสถานี รถไฟ โทษทีครับที่หยุดรถคอกช้างเนี่ยมันจะมีถนนเส้นหนึ่งเนาะถนนเส้นนั้นเนี่ยถ้าตรงมาจาก สถานีคอกช้างนะครับมาทางถนนมิตรภาพ จะเข้าไปที่ตัวอำเภอ เพนอำเภอเมืองเพนนะครับผมอาจจะประมาณว่า มีผู้โดยสารมาลงที่จุดนั้นเพื่อจะต่อไปยังอำเภอเพนก็ได้นะครับในสมัยนั้นนะ นี่เป็นข้อสันนิษฐานนะ นี่ครับทางถนนที่ตัดออกมาจากตรงนี้นะผมว่าคาดว่าน่าจะเป็นทางก้าวเดิมเนี่ยเขาจะมีถนนแบบนี้เลียบคลองไป นะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นทางเนินขึ้นตัวสถานี นาพุ ก็สถานีนี้เป็น มาเกือบทุกอย่างนะเป็นที่หยุดรถเป็นสถานีนะครับก่อนจะถูก ลดระดับลงนะครับก่อนจะถูกยกเลิกแล้วก็มาสร้างใหม่นะครับ จุดตำแหน่งเดิมที่สร้างก็คืออยู่กิโลเมตรที่593นะครับ ปัจจุบันตัวอาคารก็น่าจะสร้างทับ ตัว จุดเดิมเลยนะครับก็คือ593บริเวณนั้น หลักกิโล593ก็อยู่ประมาณ ป้ายประเพณีทางด้านทิศใต้ นะครับอยู่บริเวณนั้นพอดีเลย ทางนี้น่าจะเป็นถนนทางเดิมเส้นทางเดิมของ ทางเข้าสถานีนะ ก็ประมาณนี้นะครับแวะมาถ่าย ตัว สถานี รถไฟนาผู้นะครับแต่เดิมก็ ชื่อที่หยุดรถน้ำสวยนะครับก่อนจะถูกยกเลิกไปแล้วก็มาสร้างใหม่เหตุผลก็ที่สร้างใหม่น่าจะเป็น สถานี เอาไว้หลีกนะเพราะว่าเป็นครึ่งหนึ่งระหว่างสถานีรถไฟ อุดรกับสถานีรถไฟนาทาครับอยู่กึ่งกลางพอดีนะครับจากสถานีนี้ไปอุดร25กิโลเมตรไปสถานีนาทา แต่เดิมสถานีนาทาก็คือสถานีหนองคายนะครับ25กิโลเมตรนะครับ ก็เอาไว้เป็นสถานีหลีก ในช่วงปรับปรุง โครงการทางระยะที่6เนี่ย ก็มีการมาจะ สร้างหรือฟื้นสถานีรถไฟบัวขาว ขึ้นมาเป็น สถานีเอาไว้ในสับหลีกนะแต่ว่ารู้สึกว่า ยกเลิกไปนะครับเลยมาสร้างเป็นสถานีรถไฟนาผู้แทน ส่วนอาคารของสถานีรถไฟบ้านขาวก็เลยยัง เห็นว่ายังไม่ได้รื้อถอน เป็นอาคารที่เดียวนะครับที่ยังเหลืออยู่ หนองตูม หนองบัวเงิน แล้วก็ หนองสองห้องก็ถูกรื้อไปแล้วเหลือแค่ที่บ้านขาวที่เดียว นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วน อนาคตจะมีรถไฟทางคู่นะ จาก ขอนแก่นไปถึงหนองคายก็ จุดนี้ก็อาจจะถูก ลดความสำคัญลงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วสถานีนี้ถูกสร้างออกมาเป็นสถานีที่ใช้หลีกนะครับ อนาคตก็ไม่แน่ใจว่ายังจะเป็นสถานีอยู่ ต่อไหมหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็แวะมาถ่ายครับ เดี๋ยวแวะเข้าไปดู บริเวณตัวอาคารสถานีนิดนึง อันนี้เป็นป้ายแสดงเวลานะ จะเห็นมันเคยมีขบวนหนึ่ง ข้างบนก็คือ133นะครับ134ในตารางเวลาด้วยนะครับ แต่ว่าก็ ถูกลบออกไปแล้วนะครับ ประมาณนี้ ก็มี2ชานชาลาครับ มีรางหลีก1รางนะครับ ประมาณนี้ อันนี้บริเวณไปทางด้าน หนองคายครับ ถ้าย้อนกลับมาบริเวณนี้ก็ไปทางด้านสถานีรถไฟอุดร ก็เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 ประมาณแล้ว ปีนี้ก็66นะ6658 ก็ประมาณ8ปีเหมือนกัน8 2 16นะ โอเคครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ก็แวะมาถ่ายให้ดูนะครับ อดีตสถานี รถไฟนาพู่แล้วก็ที่หยุดรถน้ำสวยนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ